ผมมีเรื่องแปลกๆว่ะตั้งแต่ผมเดินมาสักพักแล้วเว้ยตั้งแต่ผมเดินอยู่ซูวอนจนผมมาที่ห้างน่ะผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้ว่ะเหมือนมีคนน่ะเดินตามผมตลอดเวลาทุกคน เหมือนผมยังเห็นฮูดดำเดินตามผมอยู่นะเดี๋ยวนะ ทำไมเขามาลงไกลขนาดนี้เว้ย นี่ผมอยู่ห่างจากซูวอนประมาณ20 โลเลยนะไอ้เหี้ยเกิดเรื่องแล้วทุกคน เหี้ยเขาตามมาจริงๆใครวะ เฮ้ย น้องโทรมาทำอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่น็อต
อะไร
พี่น็อตช่วยไปตามรอยซีรีส์เรื่องนี้หน่อยที่พระเอกมัน เป็นดาราดังอ่ะแล้วนางเอกมันก็สามารถย้อนเวลาไปได้อ่ะ
พระเอกชื่ออะไรวะ
ชื่อซอนแจมั้งซอนแจอะ
ซีรีส์เกาหลีอะไรวะเนี่ย
เออลองไปตามหาให้หน่อย
เออโอเคโอเค เฮ้ยน้องผมได้มอบภารกิจให้ผมไปตามรอยซีรีส์ดังนะครับซอนแจ พระเอกเป็นดาราดัง ย้อนเวลาได้ใครวะซอนแจ อุ้ย Lovely Runner นี่หว่านี่ใช่ไหมซอนแจเนี่ย นี่ซอนแจ ซอนแจกับผมนี่ก็หน้าตาคล้ายๆกันอยู่นะครับเฮ้ยความใกล้เคียงเนี่ยความหล่อเนี่ย안녕하세요 사랑해 ผมก็พอเป็นพระเอก หนังเกาหลีได้อยู่นะครับโหซีรีส์เกาหลีต้องเรียกตัวผมไป cast แล้วเนี่ยหน้าตาดีขนาดเนี้ย안녕하세요 사랑해ก่อนที่เราจะไปตามรอยซีรีส์นะครับผมต้องศึกษาเรื่องนี้ก่อนว่ามันเกี่ยวกับอะไรแล้วมันไปสถานที่ไหนบ้างนะครับอยู่ๆไปตามรอยมั่วซั่วก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
우리 선재가 다 가졌는데 나만 못 가졌네.
สนใจ
오늘은 할아버지 왜 그랬어 왜?
พระเอกตาย พระเอกเป็นอะไรตายวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมต้องไปตามรอยซีรีส์นี่หว่าไม่ใช่มานั่งดูซีรีส์โอเคครับเดี๋ยวรีบไปเตรียมตัวนะครับเมื่อกี้เพลินไปหน่อยนะครับพอได้ดูซอนแจทำให้ผมแบบติดเลยเดี๋ยวรีบไปอาบน้ำไปตามรอยแป๊บนึงนะโอเคฝากกดใจให้หน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยเฮียรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนมานั่งลีลาดูหนังอะไรเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ซูวอนแล้วและใช่ครับ การตามรอยซีรีส์นะครับ ผมก็ได้ไปศึกษาวิธีไปแล้วนะครับ ถ้าน้องสาวผมขอมาแบบนี้นะครับ ผมจัดให้อยู่แล้วเว้ยแต่อยากจะบอกว่าระยะทางการไปตามรอยซีรีส์น่ะมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวสถานีซูวอนนะแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์คนเยอะมาก แล้วประเด็นอ่ะผมมีเงินติดตัวอยู่ประมาณ100,000 วอนนะครับ ถ้าหมดก้อนนี้ผมก็จะกลับไทยแล้วนะครับ โคตรหนาวเลยอ่ะ10 องศานะครับ หนาวที่สุดที่ผมตั้งแต่ผมมาอยู่เกาหลีเนี่ยนี่คืออากาศที่หนาวที่สุดแล้วนะครับโอ้ยถ้าได้กินน้ำซุปอะไรร้อนๆก็คงดีเนาะไปเดี๋ยวไปถ้าเจออะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะทุกคนฝากกดไลค์ให้นอตตี้หน่อยนะ โอ้ อากาศหนาวมาก ก็ซูวอนก็เป็นสถานที่หนึ่งนะที่แบบเหมาะสำหรับสายออกเดทนะครับคือผมไปที่ไหนผมก็เจอแต่คู่รักนะครับ ดูช่วงนี้นะครับ ก่อนที่ใบไม้จะร่วงนะครับ ใบไม้เปลี่ยนสีนี่คือสวยมาก ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่นั่งบัสแท็กซี่ หรือพวกปั่นจักรยานนะครับ ผมจะบอกตรงนี้เลย ผมทำไม่เป็น ตั้งแต่เดินเข้ามาในซูวอนเว้ยคือมองมุมไหนก็เหมือนแบบเหมือนอยู่ในซีรีส์เว้ยคือแบบหนังหลายเรื่องเขาก็ถ่ายที่นี่กันนะครับ แบบเป็นที่ยอดนิยมเลยของการแบบนักถ่ายหนังนะ ใครที่ถ่ายหนังเขาก็จะมาถ่ายที่นี่แหละโอ้ยร้านอาหารเยอะมากทุกคน หนาวมาก มาดูกันว่าจะกินร้านไหนดี ร้านอาหารเพียบเรียกกินไม่ถูกเลยเว้ยแต่ว่าอากาศหนาวแบบเนี้ยอยากกินอะไรที่แบบซดน้ำซุปร้อนๆอ่ะมันน่าจะแบบให้คลายหนาวได้เว้ยแต่ที่เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบตามรอยซีรีส์อย่างเดียวนะทุกคน คือมีพวกเมืองโบราณด้วยนะ มีเยอะมากเว้ยเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะผมเคยมาที่นี่เว้ยซีรีส์เกี่ยวกับทนายออทิสติกนะครับก็คือมาถ่ายที่นี่เหมือนกันนะครับเป็นร้านของพ่อเขานะนี่เป็นร้านนี้เลยทุกคนพูดเหมือนตอนนี้เขาจะโลแล้วแต่ว่ามันก็ยังแบบมีเค้าโครงเดิมอยู่นะ ก็ยังขายคิมบับเหมือนเดิมไปแต่ไอซอนเจอ่ะหนังเรื่องอะไรอ่ะ Lovely Runner น่ะมันอยู่ที่ไหนผมยังหาไม่เจอเลยเว้ยจะไปกินข้าวหาร้านไปไหมล่ะ โอเคผมจะสั่งอันที่มันมีรูปนะน่าจะเป็นเซตนี้ทุกคน ทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นกิมจินะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ครับเทจังนะครับก่อนที่เราจะไปตามรอยซีรีส์นะครับเรามากินข้าวกันก่อนทุกคน หิวข้าวแล้ว อร่อยมากทุกคน ไปกัน let's go โอ้ยทุกคนเมื่อกี้ไปกินข้าวมาแล้วอร่อยมากเลยเว้ย ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปตามรอยซีรีส์ที่ตื่นเต้นโอเคไปรีบไปดีกว่าหนาวมาก โอเคครับตอนนี้คือใกล้จะถึงแล้วเว้ยนี่ครับสถานที่ที่เราจะไปนะหนุ่มเกาหลีแบบโคตรหล่อทุกคนผมเห็นแล้วผมเป็นเกย์เลยอะผมแม่งโคตรเกย์อะ เห็นหนุ่มสาวเกาหลีแล้วแบบอยากเกย์อะโอเคนี่ ตอนนี้นะครับ น่าจะบ้านหลังข้างหน้าเว้ยเชี่ยตื่นเต้นอ่ะ นี่ผมว่าเนี่ยโอ้โหนี่ไงคนอย่างเยอะเลยเฮ้ยคนเยอะมาก เชี่ยตื่นเต้นอ่ะทุกคนเป็นหนังเรื่องที่ผมแบบชอบมากนะครับในช่วงนั้นนะครับเฮ้ยไม่ใช่ครับ มาดูให้น้องสาวผมนะครับผมไม่ได้ชอบครับผมไม่ได้เคยดูซีรีส์เกาหลีผมไม่ดูนะครับผมดูแต่หนังแอคชั่นบู๊ครับไวไฟอะไรเงี้ยครับความรักความโรแมนติกไม่ดูครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายที่นั่นให้ดูเว้ยเฮ้ยผมจะตื่นเต้นทำไมวะผมมา ถ่ายให้น้องสาวผมเว้ยโอเคเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวผมจะต้อง call หาน้องสาวแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้นะครับนี่คือภารกิจที่น้องสาวผมมอบให้ทำนะครับจะบ้าอะไรวะผู้ชายอ่ะซอนแจอ่ะ หน้าตาก็หล่อสู้พี่ไม่ได้เว้ยพี่เนี่ยโอป้าสุดๆแล้วน้องไม่ดูทำไมซอนแจถ้าใครที่คิดว่าการทำภารกิจนี้ยากนะครับผมบอกเลยว่ายากมากครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ คือคนเยอะมากผมไม่เคยตามรอยอะไรแบบนี้เว้ยแต่เพื่อนน้องสาวผมก็จะทำ โอเคครับภารกิจแรกของผมก็สำเร็จแล้วนะคือการถ่ายหน้าบ้านซอนแจให้น้องสาวผมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นบ้านของนางเอกด้วยนะครับ <laughs> แม่งโคตรเขินอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายบ้านนางเอกต่อนะครับเฮ้ยไอ้หนุ่มนั่นแม่งถ่ายอะไรนักหนาวะทุกคนมันยืนถ่ายมาเป็นชั่วโมงนะ คือแบบแอคเกินอ่ะผมเปิดดีไหมฮะแม่งกูอยากเปิดนะเอาแม่งเอาแม่ง แม่งถ่ายทั้งวันอ่ะทุกคนคือแม่งประมาณ100 รูปแล้วเว้ย เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดรูปดูตั้งแต่ บ้านซอนแจกับบ้านนางเอกนะครับผมให้ดูบ้านนางเอกก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูบ้านของพระเอกบ้างนะครับ โอเคครับนี่คือบ้านของพระเอกซอนแจนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปใหม่อีกรอบหนึ่งเว้ย โอเคครับตอนนี้ผมก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคือได้โคตรหลายรูปเลยเว้ยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะหล่อเลยเว้ยโคตรหล่ออ่ะเดี๋ยวผมก็จะส่งให้น้องสาวผมดูนะน้องสาวผมน่าจะดีใจอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะโทรหาน้องผมก่อนนะ
ฮัลโหล
ดูนี่ดิ
เฮ้ยนี่มันบ้านสองแกนี่หว่า
สาวเกาหลีน่ารักไหม นี่ เป็นไงเป็นไงบอกแล้วมาตามคำขอแล้วน้องสาวให้พี่มาตะโกนเรียกซอนแจหน้าบ้านเลยน้อง <laughs> คืออยากให้พี่มาตะโกนแบบซอนแจหน้าบ้านอย่างนี้ไหม
เออเอามา
เฮ้ยบักซอนแจออกมาดูโอเคเป็นไงครับพอใจยังครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับ
อืมอยากไว้อ่ะ
โอเคแค่นี้แหละ <laughs> ในที่สุดนะครับผมก็สานฝันให้น้องสาวผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ถ้าผมมีตังค์นะครับผมจะพาน้องผมมาดูกับตานั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะไปที่หอสมุดนั่นเองนะครับของเกาหลีนะครับที่ซูวอนนี่ขึ้นรูป เราจะไปที่นี่กันไปถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งนะครับถ่ายเสร็จเราก็จะกลับกันแล้วโอ้ยหนาวมาก โอ้ยป้าขับรถดีๆหน่อยดูครับอะไรซิ่งแทะ ป้าแม่งขับรถอย่างซิ่งเมื่อกี้เกือบเฉี่ยวผมนะครับถ้าผมไม่หลบนะแม่งเดี๋ยวนี้แม่งคนแก่ขับรถแม่งมีแต่ซิ่งซิ่งวะเมื่อกี้ถ้าผมโดนชนทำไงวะเนี่ยยิ่งคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่ทุกคน ทุกคนข้างหน้าก็จะถึงแล้วเฮ้ยบรรยากาศตอนเย็นนี่คือสวยมากเว้ย นี่มาเดินแบบชิลๆเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนี่ทุกคนเราถึงห้างแล้วเว้ยเดี๋ยวนอตตี้พาไปดูห้างในเกาหลีเลยว่าแบบมันจะใหญ่แล้วมันจะแบบว่าจะเหมือนไทยไหมอะแค่นั้นแหละ เราต้องไปที่ชั้น 7 นะครับก็จะเป็นหอสมุดของซูวอนนั่นเองนะครับนี่ไงทุกคนเราเจอแล้วเว้ย เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ยผมว่าที่นี่แหละนี่ เป็นห้องสมุดเปิดใหม่นะครับที่ซูวอนนะแล้วสมุดทุกเล่มที่นี่นะครับก็คืออ่านได้จริงนะคือเป็นของจริงนะให้ดูเด็กนี่เล่นอะไรไม่รู้นะมันใหญ่เลย ที่นี่ก็เป็นอีกที่นึงนะครับที่บอกเลยว่าสวยมากหอสมุดใหญ่ๆเลยนะครับคือสามารถมาอ่านหนังสือมาทำงานได้จริงเว้ยแถม พาสาวมาออกเดทถ่ายรูปก็สวยโอ้โหมีแต่ข้อดีทุกคนเดี๋ยวผมไปหาอ่านหนังสือเล่นๆกันนะครับ ผมขอทำทรงแบบติดกรงติดแกรมอ่านหนังสือก่อนนะทุกคน 나는 대분 낭욕체 가그른 나원 한 오호เฮ้ยฮูโรผมว่าผมอ่านแบบนี้วันนี้ก็ไม่จบนะครับอ่านภาษาเกาหลีไม่เป็นนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วเว้ย โอ้โหอากาศโคตรหนาวเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยทุกคน ผมมีเรื่องแปลกๆว่ะคือตั้งแต่ผมเดินมาสักพักแล้วเว้ยตั้งแต่ผมเดินอยู่ซูวอนจนผมมาที่ห้างน่ะผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้ว่ะเหมือนมีคนน่ะเดินตามผมตลอดเวลาเลยเว้ยหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะผมรู้สึกตังหงิดนี่ ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจยังไงไม่รู้เว้ยเหมือนมีคนแบบ พยายามเดินตามผมอ่ะ ทุกคนเห็นอะไรข้างหลังไหม นั่นอ่ะเหมือนคนนั้นอ่ะ ผมเห็นมาสักพักแล้ว เห็นตั้งแต่ ตอนกำลังออกจากซูวอนเลยแหละแล้วผมก็เห็นเหมือนแบบเขาเดินตามเรื่อยๆเลยเว้ย แต่ผมอาจจะคิดไปเองบางทีเขาอาจจะกลับทางเดียวกันกับเราไงแล้วเราคิดว่าแบบ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมลองดูสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเรา กลับก่อน รอรถไฟกลับกันนั่งรถไฟกลับก็ประมาณ15 นาทีนะ มาซูวอนคนเดียวครั้งนี้นะครับก็สนุกมากนะครับได้ทั้งแบบไปถ่ายรูปแล้วก็ไปตามรอยซีรีส์แล้วก็ไปหาอะไรอร่อยกินนะหลายอย่างมากสนุก มือแข็งแล้วเนี่ย เฮ้ยทุกคน เหมือนผมยังเห็นฮูดดำเดินตามผมอยู่นะเดี๋ยวนะ ทำไมเขามาลงไกลขนาดนี้เว้ย นี่ผมอยู่ห่างจากซูวอนประมาณ20 โลเลยนะ ผมว่าผมต้องรีบไปแล้ว เอ้ยน่าจะรอดแล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะ ผมแม่งคิดไปเองหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว คุณผมว่าไม่ใช่ละเดี๋ยวผมจะลองเดินไปไกลกว่านี้นะคือผมจะรีบเดินเร็วๆเลย เพื่อแบบถ้าเกิดยังตามอยู่แปลว่า ผมว่ามันเริ่มจะเป็นเรื่องใหญ่ละ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองเดินเลี้ยวอีกซอยหนึ่งนะถ้าเกิดเขายังตามอยู่คือผมว่ามันไม่ใช่แล้วเว้ย หาร้านข้าวเดี๋ยวผมต้องหาร้านข้าวเข้าก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมเข้าไปในร้านยังไงก็ตามไม่ได้แน่นอน ผมว่าน่าจะหลบหนีได้ทันนะไอ้เหี้ยเกิดเรื่องแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยเขาตามมาจริงๆใครวะไอ้เหี้ย ดูเหมือนว่าคนที่เขาตามเราน่ะเขาจะเลิกตามแล้วหรือเปล่าคือตอนนี้ผมไม่เห็นแล้วนะผ่านมาประมาณ5 นาทีแล้วนะ เฮ้ย ไม่เจอแล้วนะทุกคนโอ้ยมีหุ่นยนต์มาส่งให้ผมด้วย
고객님 주문하신 메뉴가 도착했어요.
นี่จำปง แล้วผมก็สั่งกับแก้มมาด้วยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นถังสูยุกนะครับก็จะเป็นแบบ feel กับแก้มนะกินกับ โจปงนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวร้านจะปิดละน้ำแล้ว เป็นอาหารเกาหลีมื้อที่อร่อยที่สุดของน๊อตตี้เลยรอบเนี้ยอร่อยมากไม่รู้อร่อยเพราะหรือว่าหิวนะ สรุปผมน่าจะไม่โดนใครตามแล้วเว้ย แต่เมื่อกี้แปลกๆนะเหมือนมีคนตามผมจริงๆเลยนะ ความรู้สึกผมคือแบบ ผมว่าแม่งต้องมีคนตามผมแหละ ทุกคนเห็นไหมในคลิปอะเดี๋ยวผมลอง สโลว์ดูนะทุกคนเดี๋ยวเรารีบ น่ะมันเหมือนมีคนตามผมจริงเว้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยใครตามกูวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครตามกูวะ
พี่น้อง รอด้วย
อ้าว นี่มันน้องกูนี่หว่าไปไหนมา
เอ้าก็ ติดกับพี่น้องตั้งนานแล้ว
อ้าวผมลืมไปว่าผมไปซูวอนกับน้องชายเว้ย ก็นึกว่าไปคนเดียวว่าอยู่หลอนๆอ๋อกูไปกับน้องนี่หว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เดินมาพร้อมพี่ตั้งแต่แรกวะ
เอาแล้วพี่น้องจะหนีทำไม
ว่ะกูเดินหนีนี่หว่าตั้งแต่ซูวอนละ อ๋อเราไปกินข้าวด้วยกันนี่ ที่ซูวอนแล้วหลังจากนั้นก็
พี่น้องก็หนีไปเลย
What เอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้นอตตี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า Let's go